สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุมีเรื่องดีๆมาแชร์แล้วก็มาบอกต่อนะคะ คือพี่สุเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่แข็งแรง และที่สำคัญฟันเหลืองค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เหลืองนะ จะเล่าให้ฟังว่าที่มันเหลืองเพราะเหตุอะไร พี่สุเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมาก คราบกาแฟจะติดฟันตลอดเลย แล้วก็เคยลองไปซื้อยาสีฟัน คือลองมาทุกยี่ห้อแล้ว แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์เรา มันแก้ปัญหาของเราไม่ได้ จนวันหนึ่งมาเจอยาสีฟันเนี่ยค่ะ Wonder Smile ค่ะ เจอโดยบังเอิญนะ เขาไป talk ในรายการของเรา แล้วก็ให้ฟรีมาหนึ่งหลอด เราก็เลยลองแปรงดู เชื่อไหมคะ ใช่มา มันรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าไอ้คราบคราบกาแฟที่มันติดตามฟันเราอะ มันเริ่มจาง เริ่มจางภายในไม่กี่วันนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราลองยาสีฟันมาหลายยี่ห้อมาก แต่มันไม่สามารถเอาขจัดคราบเหลืองที่ฟันเราออกได้ แต่ Wonder Smile เนี่ย ช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องบีบไม่ต้องเยอะด้วยนะนิดเดียวค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะไป เท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ เม็ดถั่วเขียว ชอบชอบตรงไหนรู้ไหมคะ ชอบตรงที่บอกว่ามันเป็นยาสีฟันด้วย แล้วก็เป็นเหมือนน้ำยาบ้วนปากไปในตัวด้วย เวลาแปรงเราจะรู้สึกลมหายใจเราหอมมาก ฟันเราสะอาด ปากเราสะอาด รู้สึกสดชื่น เราก็จะรู้สึกมั่นใจเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เปลืองสตางค์ที่จะต้องไปหาหมอแล้วขูดหินปูนบ่อยๆ สุดใช้มาหกเดือนแล้วนะ ปกติหกเดือนนี้ต้องเสีย ตังค์ไปขูดหินปูนสองรอบแล้ว แต่นี่ไม่มีเลย ที่สำคัญก็คือปากหอมมาก น้ำลายไม่บูด ปกติตื่นเช้ามา เราจะรู้สึกน้ำลายบูด เวลาแฟนมาเออ baby มา kiss morning เราจะไม่มั่นใจ แต่ทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ หอม ฟันไม่เหลือง ใช่อย่างต่อเนื่อง รับรอง สะอาด อืม confirm เลย มันจะหายาสีฟันที่เรารู้สึกถูกใจอย่างนี้ก็ยากนะ Wonder Smile จบทุกเรื่อง จบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ